คนทำผิดซ้ำซากคือคนที่ไม่มีทางก้าวหน้า รู้ว่าผิดแล้วไม่ทำอีกคือความก้าวหน้าในอริยวินัย วาทะนี้พระพุทธองค์ตรัสแก่ผู้ทำผิดแล้วเปลี่ยนแปลงตัวเองเสียใหม่ มนุษย์แต่ละคนล้วนเคยทำผิดพลาดในชีวิต ท่านเจ้าคุณณระรัตนราชมานิตหรือท่านเจ้าคุณนระเคยพูดเป็นภาษาฝรั่งไว้น่าฟัง Do no wrong is do nothing หรือคนไม่เคยทำผิด คือคนไม่ทำอะไรเลย คนทั่วไปมักมีสติปัญญาจำกัด ไม่รู้สิ่งต่างๆรอบด้าน จึงตัดสินใจผิดพลาด บางครั้งถูกคนอื่นตำหนิหรือไม่ได้ผลงานอย่างที่ตั้งใจไว้ตั้งแต่แรก จึงรู้สึกว่าตัวเองผิด มีคนเพียงจำนวนน้อยที่มีสติปัญญาเฉียบแหลมจริงๆ รู้สิ่งต่างๆได้อย่างละเอียดถี่ถ้วนและรอบด้าน ตัดสินใจได้ถูกต้องทุกเรื่อง บุคคลผู้นั้นต้องมากด้วยบารมี ผ่านร้อนผ่านหนาวในชีวิตมาอย่างโชคโชน แต่คนส่วนใหญ่เป็นอย่างที่ท่านเจ้าคุณนราพูดไว้ Do no wrong is do nothing แท้ที่จริงความผิดพลาดไม่ใช่สิ่งที่ทำให้คนแตกต่าง มนุษย์ทุกคนเกิดมาด้วยความไม่รู้ ภาษาพระเรียกว่าอวิชชา ดังนั้นเราจึงอาจทำผิดพลาดได้ แต่สิ่งที่ทำคนแตกต่างคือ รู้ว่าผิดแล้วรีบปรับปรุงแก้ไขตัวเองได้อย่างรวดเร็วหรือไม่ คนที่ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต คือคนที่ไม่พยายามแก้ไขความผิดพลาดที่ตัวเองมี โดยเฉพาะอย่างยิ่ง อุปนิสัยผิดที่ตัวเองเคยชิน เช่น ใจร้อน ตระหนี่ถี่เหนียว ขี้เกียจ หรืออิจฉาริษยาเป็นต้น ส่วนคนที่ประสบความสำเร็จ คือผู้ที่รู้ว่าผิดแล้วรีบเปลี่ยนแปลงแก้ไขทันที อุปนิสัยใดที่ปิดกั้นความก้าวหน้าก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ดีกว่าเดิม ไม่ปล่อยให้ดินพอกหางหมูจนแก้ไขเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ ขอน้อมกราบขอบพระคุณ พระอาจารย์มหาสุภาชิโนรโส แห่งสำนักสงฆ์ภูถ้ำพระอัศวะเหมาราม ที่ทรงอนุญาตให้นำบทธรรมนี้เผยแผ่เป็นธรรมทาน สาธุ